ช่องพี่อัดน้องออมแฟมิลี่มาแล้วติดตามชมกันค่ะ
วันนี้เราจะมาให้อาหารปลาที่วัดป่าคอวัง ที่จังหวัดน่านกันนะครับ
ปลาเยอะไหมครับ
ปลาเยอะมากที่นี่เป็นแสนตัว
มาชมกันนะ โอ้โหเป็นแสนตัว
ตอนนี้เรากำลังขับรถผ่านป่า
ริมทาง เป็นคนอยู่สิครับ
ดูนี่เรากำลังให้อาหารปลากันอยู่ ว้าว
โอ้พี่อาจกำลังทำอะไรครับ
ให้อาหารปลาครับ
อือหือ
ตรงนี้นะคะคือจุดที่เรามาให้อาหารปลากันนะคะ เขาเรียกว่าถ้ามาเที่ยวที่น่านนะคะ จะเป็นวัดป่าคอวังค่ะ แน่นอนว่าวัดป่าเนาะจะต้องเข้ามานิดนึง ห่างจากตัวเมืองน่าจะประมาณสัก10 กิโลนะคะ จากที่บ้านเรานะคะ บ้านเราอยู่ทางเข้าเมืองพอดี นี่นะคะ เด็กๆกำลังหยอดเหรียญเลยค่ะ ถ้าใครที่ไม่รู้จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไร มาที่น่าน หรือว่าคนเมืองน่านก็สามารถพาเด็กๆมาเล่นได้ มาให้อาหารปลาทำกิจกรรม ที่หยอดเหรียญก็จะมีช่องซ้ายนะคะ เหรียญ5 บาท จะเป็นถังเล็ก ช่องขวาจะเป็นเหรียญ10 เหรียญ10 จะเป็นถังใหญ่ค่ะ มาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะหยอดยังไงกัน โอ้ น้องออมนะคะ น้องออมหยอดเหรียญ5 ตัวเล็กต้องให้ หยอดกระปุกเล็กหรือเปล่านะ นี่นะคะ โอ้โห นี่ค่ะยังไม่ได้ให้เลยนะคะ มันรอกันเต็มเลย มีทั้งปลาสวาย บางทีก็เห็นมีปลาคาร์ฟปนมานะคะ มีปลาดุกก็มีค่ะ มันก็ปนๆกันอยู่นะคะ อ้าว ออมได้อาหารปลามาแล้วค่ะเมื่อกี้ โอ้โห น้ำกระเด็นเลยนะคะ คุณแม่ต้องถอยว้าวขนาดนี้เลย ต้องขยับออกมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำกระเด็นเต็มตาเลย ช่วงโควิดนะคะ เราก็ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ ใส่แมสกันอยู่ค่ะ พี่อัด โอ้โห พี่อัดโยนที นี่นะคะ น้ำกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลย ตรงไหนมีอาหารมันก็จะมารวมกันนะคะ ผ่านไปแล้ว10
เอา สนุกไหมครับอัด โอ้ยโอ้ยกระเด็น หมดหรือยัง อันนี้นะคะก็จะมีความรู้ต่างๆมีปลา นี่อาจมีปลาตรงนี้ด้วย นี่นะคะก็มีความรู้ข้างในนู่น ตรงนู่นนะคะจะเป็นวัดศาลา มีความรู้ต่างๆนี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหน ให้หมดหรือยัง
โอ้เราให้หมดแล้ว ยังไม่หมด
อยู่วัดป่าอะไรลูก วัดป่าคอวังนะคะนี่ไงนี่ไง
เหลือแค่เหรียญค่ะ ค่ะเดี๋ยว
อ๋อ ตรงนั้นเป็นหมู่ใหญ่ ไหนพี่อาจไหนตรงนี้เหรอลูก โอ้ ตรงนี้ก็เยอะเลยนะคะ ดูสิคะ อือหือ เนี่ยมันรออัดเต็มเลย มันมาเต็มเลย ดูสิอ้าปากเลย
เราให้มาสไลเดอร์ดู
โอ้ย เยอะมากนะคะ ปลาสวายน่าจะเป็นหมื่นตัวเนาะอาจเนาะ นะคะ เยอะมาก พอยัง อันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ก็เลยพาเด็กๆมา ให้อาหารปลา อุ้ย ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย อือหือ โอ้ พี่อาจระวังกระเด็น
ให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่ไป แล้ว ไม่ต้องว่าไปไกลแล้วนะ ไม่ต้องว่าไปไกลแล้วว้าเดี๋ยวเขาขออาหารได้ไหมคะไม่ได้
เอา
แล้ว
พอยังหมดหรือยังเงินอะ
แล้วก็
ตกลงกันอยู่นะคะ ว่าจะแบ่งกันให้ยังไง
เอาขอสองกันนะคะ
ไหนหมดหรือยังเงินอะ
อยากได้เยอะขึ้น
อันนี้กำลังแบ่งกันอยู่นะคะ ตกลงกันอยู่อ่ะ ไหนอาหารของไหน นี่ของพี่อาจอ่ะ
ไป ใส่ด้วยดีกว่า
กันแล้วนะคะ ให้กันหมดแล้วอ่ะออมเตรียมตัวเอาเก็บกระเป๋าเร็ว เจอกันใหม่นะคะ ไม่ได้ลงคลิปประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ <laughs> บายค่ะเจอกันนะคะทุกคน
ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดติดตามช่องพี่อาจน้องออม Family ด้วยนะคะ